สำหรับราคาทองคำนะครับนักลงทุนครับที่อยู่ในเทรนฝั่งขา buy นี้นะครับแน่นอนว่าราคาเนี่ยขึ้นมาสูงทำจุดสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์ไปที่เรียบร้อยแล้วทาง วาย แอล จี Bullion International นะครับซึ่งก็เป็นเจ้าใหญ่ทองคำของบ้านเราเขาก็เลยบอกกับนักลงทุนว่าใครมีทองคำหน้า buy อยู่ก็ควรจะทยอยแบ่งขายออกมาบ้างนะครับเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงครับผมแต่หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะยังอยู่ในเทรนฝั่งขา buy แบบนี้ต่อไปอีกเรื่อยๆนั่นแหละครับแค่ระวังเรื่องของการย่อตัวนะไม่ใช่การกลับไปเป็นหน้า sell ครับโดยทาง วาย แอล จี นะครับจะให้แนวรับกับแนวต้านกรอบใหญ่ๆเนี่ยอยู่ที่ตรงนี้ครับแนวรับอยู่ที่ระดับ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ลงไปจนถึง สองพันเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ส่วนแนวต้านนั้นจะอยู่ที่ สองพันสองร้อยหกสิบหก ถึง สองพันสามร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ครับส่วนราคาทองคำไทยของเรานะครับจะให้กรอบแนวรับที่ สามหมื่นหกพันหกร้อย ถึง สามหมื่นห้าพันห้าร้อย บาททองคำส่วนแนวต้านจะอยู่ที่ สามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ถึง สามหมื่นเก้าพันสามร้อย บาทต่อบาททองคำครับทุกท่าน ทางด้านของนางพวรรณ นววัฒนทรัพย์นะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท วาย แอล จี Bullion International จำกัดได้กล่าวว่าราคาทองคำในตลาดโลกนั้นได้ปรับตัวขึ้นทำจุดสูงสุดตลอดกาลอีกครั้งที่ สองพันสองร้อยสามสิบสี่ เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์นะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาส่งผลให้ในไตรมาสแรกของปีนี้เลยเนี่ยราคาทองคำขึ้นไปแล้วกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ ครับ การปรับขึ้นมาในรอบนี้ก็ทำให้นักลงทุนหลายๆคนนะครับเกิดความไม่มั่นใจเหมือนกันว่าทองคำที่ขึ้นมาสูงเนี่ยมันจะกลายเป็นภาวะฟองสบู่หรือไม่ ในกรณีนี้หากว่าเราลองวิเคราะห์ตามปัจจัยพื้นฐานก็จะเห็นว่าการปรับตัวขึ้นมาของทองคำในตลาดโลกในภาพใหญ่ปรับตัวมาอย่างต่อเนื่องจากปัจจัยพื้นฐานนับตั้งแต่การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และต่อเนื่องมาจากปัจจัยหนุนด้านภูมิรัฐศาสตร์หลายพื้นที่ยกตัวอย่างนะครับในตะวันออกกลางอิสราเอลฮามาสและก็ในทะเลแดงรวมไปถึงรัสเซียยูเครนนอกจากนี้ทางการจีนนั้นยังได้ตั้งเป้าหมายเพิ่มงบประมาณด้านกลาโหมอีก เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ สู่ระดับ หนึ่งจุดหกเจ็ด ล้านล้านหยวนในปีนี้ซึ่งเพิ่มขึ้นด้วยอัตราที่สูงที่สุดเลยในรอบ ห้า ปีสถานการณ์เช่นนี้นะครับส่งเสริมให้นักทุนนั้นเข้าถือครองสินทรัพย์ปลอดภัยเพิ่มมากขึ้น เมื่อทองคำย่อตัวลงก็จึงมีแรงซื้อกลับเข้ามายกระดับอีกเป็นระยะระยะและแน่นอนว่าได้รับปัจจัยหนุนจากการเข้าสู่วงจรดอกเบี้ยขาลงของเฟดอย่างเต็มรูปแบบในปีนี้อีกด้วย อย่างไรก็ตามนะครับในระยะสั้นนี้ทองคำยังมีความเสี่ยงนะเนื่องด้วยราคาที่ปรับขึ้นมาค่อนข้างที่จะไกลแล้วจึงอาจจะเกิดแรงเทขายทำกำไรกลับสลับมาได้เป็นระยะระยะครับโดยในส่วนของแนวโน้มดอกเบี้ยของเฟดหากว่าเราลองพิจารณาดูข้อมูลในรายงานประมาณภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐในเดือนมีนาคมอย่างถี่ถ้วนก็จะพบว่าปีนี้มีการปรับขึ้นคาดการอัตราการเติบโตของเศรษฐกิจและก็เงินเฟ้อของสหรัฐครับแต่ทำการปรับลดอัตราการว่างงานลงนอกจากนั้นแม้ว่าคาดการอัตราดอกเบี้ยหรือว่า dot plot ของเฟดนะฮะจะยังลดดอกเบี้ยสามครั้งในปีนี้แต่ก็ปรับเพิ่มคาดการอัตราดอกเบี้ยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และ หกสิบเก้า บ่งชี้ถึงแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยที่อาจจะยังคงอยู่ไว้ในระดับสูงทำให้นักลงทุนยังคงไม่ไว้วางใจต่อแนวโน้มการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของเฟดในรอบนี้ที่ชี้ว่าเฟดยังไม่อาจสามารถระบุถึงช่วงเวลาในการเริ่มปรับลดอัตราดอกเบี้ยได้ดังนั้นแล้วนะครับแจ้งเตือนไปยังนักลงทุนอีกครั้งหนึ่งว่าในระยะสั้นนี้ทองคำเป็นเทรนหน้า buy จริงแต่จะมีความเสี่ยงที่จะปรับตัวลงอยู่นะครับเพราะฉะนั้นนักลงทุนทุกคนจะต้องเฝ้าระวังกันเอาไว้ด้วยนะครับขอบพระคุณครับผม สนับสนุนโดย XM ตอนนี้มีบัญชีแบบ swap ฟรีค่า spread ถูกนะครับนักลงทุนซึ่งก็คือบัญชีแบบ ultra low และที่สำคัญบัญชี Standard ทั่วไปยังสามารถรับโบนัสได้สูงสุดถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์เลยทีเดียวใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์นะครับ XM นั้นยังเป็นผู้สนับสนุนในเรื่องของการศึกษาด้วยซึ่งก็จะมี Live Education ให้นักลงทุนได้ทำการศึกษาตั้งแต่ในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปเลยนะครับรายละเอียดแล้วก็คลาสเรียนออนไลน์จะอยู่ที่หน้าเว็บไซต์ XM ด้วยเช่นเดียวกันยังไงก็ขอเรียนเชิญทุกคนเลยนะใครก็ตามที่เป็นลูกค้าของ XM อยู่เรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยครับ Interstellar Group นะครับผมมี PROMOTION ใหม่ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเรียกได้เลยว่าเป็นโปรยาวจนถึงสิ้นปีนี้เลยนะครับกับเงื่อนไขง่ายๆเทรดให้ครบ lot size ตามที่ทางโบรกเกอร์กำหนดไว้แลกเลยไม่ต้องรอลุ้นนะครับนักลงทุนครับรางวัลสูงสุด เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ล็อตแลก บี วาย ดี Dolphin นะครับผมซึ่งเป็นรถไฟฟ้าที่กำลังมาแรงมากก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าจะมีผู้โชคดีในปีนี้นะครับ Pepperstone ตอนนี้มีแคมเปญและโบนัสให้สำหรับ ไอ บี ที่เคยทำกับโบรกอื่นและย้ายมาอยู่กับ Pepperstone นะครับโดยมีโบนัสให้สูงสุดถึง หนึ่งหมื่น ยู เอส ดอลลาร์เลยทีเดียวโดยจะมีข้อกำหนดด้วยกัน สาม อย่างก็คือ หนึ่ง ลูกค้า ไอ บี จะต้องทำการฝากเงินขั้นต่ำ หนึ่งร้อย ยู เอส ดอลลาร์ สอง ลูกค้า ไอ บี นั้นจะต้องทำการเทรดขั้นต่ำ ห้า lot size หรือ Commodity สิบ lot size ขึ้นไปนะครับ ข้อที่ สาม เราจะทำการจ่าย rebate ให้ต่อการเทรดของลูกค้า First Time เริ่มต้นที่ ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ เมื่อลูกค้า ไอ บี มีคุณสมบัติตรงตามข้อกำหนดทั้งการฝากเงินและการเทรดกับทาง Pepperstone แล้ว ทางโบรกเองนั้นจะทำการจ่ายเงินเข้าบัญชี rebate ของนักลงทุนภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ ถ้าใครสนใจนะครับ ลิงก์การเปิดบัญชีอยู่บริเวณแถวๆตรงคอมเมนต์แล้วก็เรียนเชิญทุกคนนะครับ Pepperstone กับ PROMOTION ต้อนรับตรุษจีนนะครับ เพียงแค่นักลงทุนทำตามเงื่อนไขที่โบรกเกอร์กำหนด จะมีโอกาสได้รับโบนัสสูงสุดถึง สองพันแปดร้อยแปดสิบแปด ยู เอส ดอลลาร์เลยทีเดียว รายละเอียดอยู่ตรงแคปชั่นแล้วนะครับ ฝากเอาไว้ด้วยนะ